สวัสดีครับ พบกับช่อง Med-Sci นะครับ วันนี้เราจะมา spoil ปริ้นออฟเทนนิส ภาค World ครับ ตอนที่ ยี่สิบเจ็ด หรือจะตรงกับมังงะในตอนที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมกันเลย ความเดิมจากตอนที่แล้ว หลังจากที่ยูกิมุระและโทคุงาวะ ทั้งคู่สามารถเข้าสู่สภาวะการสั่นพ้อง เป็นสภาวะที่ทั้งสองสามารถมองเห็นอนาคตล่วงหน้าได้ระยะหนึ่ง ทำให้ทีมญี่ปุ่นสามารถตีตื้นทีมเยอรมันไปได้ สามต่อห้า เกม แต่วอล์กได้ตีลูกช็อตที่มีการสปินหมุนของลูกที่รุนแรงมาก ทำให้แร็กเก็ตของยูกิมุระถึงกับกระเด็นออกจากมือเลยทีเดียว แล้วต่อจากนั้นวอล์กก็ได้บอกโทคุงาวะและยูกิมุระไปว่า สัมผัสที่หกของพวกนายน่ะ น่าตกใจจริงๆเลยนะ แต่ว่าถ้าสมรรถภาพทางร่างกายไม่ดีพอ มันก็ไร้ประโยชน์อยู่ดีนั่นแหละ จากนั้นวอล์กก็ได้ตีลูกช็อตที่เหมือนกับตีใส่ยูกิมุระ โจมตีเข้าหาโทคุงาวะ ลูกสปินหมุนอย่างแรง ทำให้โทคุงาวะที่เข้าไปรับลูก แร็กเก็ตหลุดจากมือเช่นกัน ทาง คิว พี ถึงกับออกมาพูดว่า มาแล้วสินะ เกลียวแห่งการล้างบาปของวอล์ก ว่ากันว่า เป็นท่าที่ไม่สามารถตีหวนคืนกลับมาได้นะ จากนั้นกรรมการก็ได้ขานคะแนนไปว่า เกมเยอรมัน สามสิบต่อสิบห้า ซึ่งวอล์กก็ได้บอกไปอีกว่า อีกแค่สองลูกก็จบแล้วสินะ จากนั้นก็ได้เสิร์ฟลูกออกไป ยูกิมุระเลยวิ่งไปรับลูกเสิร์ฟของวอล์กอย่างรวดเร็ว ทางโทคุงาวะได้ตะโกนบอกยูกิมุระไปว่า ถ้าตีโต้เกลียวแห่งการล้างบาปของวอล์กกลับไปไม่ได้ พวกเราก็จะไม่มีโอกาสชนะแน่ แล้วโทคุงาวะก็ได้ตั้งท่า แล้วใช้ท่าแบ็คโฮดักเกลียวแห่งการล้างบาปของวอล์กไว้ ซึ่งทางยูกิมุระได้ตะโกนบอกโทคุงาวะไปว่า อย่านะครับ คุณโทคุงาวะ ถ้าฝืนใช้ท่านี้ไปนานๆแล้วก็อาจจะทำให้ชีวิตของการเป็นนักกีฬาเทนนิสของคุณจบได้นะครับ แต่ความคิดนั้นตรงข้ามกับเพื่อนร่วมทีมญี่ปุ่นอย่างโอนิ ได้ตะโกนออกมาว่า โอ้ดีเลย ถ้าใช้ท่าแบ็คโฮก็สามารถหยุดลูกของวอล์กได้แน่ เอาให้สุดไปเลย โทคุงาวะ คินทาโร่ก็ได้ออกมาพูดเสริมไปอีกว่า จัดไปเลยคุณพี่ชายโทคุงาวะ เอาให้สุดไปเลยครับ โทคุงาวะเลยมีแรงฮึดได้ใช้ท่าแบ็คโฮออกมา แต่ก็ไม่สามารถต้านลูกเกลียวแห่งการล้างบาปของวอล์กที่มีความรุนแรงมากเหลือเกินทำให้แร็กเก็ตถึงกับกระเด็นลอยออกไปกลางอากาศ แล้วแร็กเก็ตนั้นก็ได้เข้ามาที่มือของเรียวมะ ทุกๆคนในทีมญี่ปุ่นถึงกับตกใจเหวอเป็นอย่างมาก แล้วตะโกนไปว่า เอาเฮ้ย เอดิเซน เอดิเซนเรียวมะ เฮ้ยนั่นเจ้าโคชิมาเอะนี่นา แล้วเรียวมะก็ได้พูดกับโทคุงาวะไปว่า อย่าเพิ่งยอมแพ้สิครับ คุณเคยบอกผมว่ามีคู่แข่งถึงขนาดตาย ก็อยากจะเอาชนะให้ได้ คงยังไม่เปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมครับ แล้วโทคุงาวะได้ยินแบบนั้น เลยถามเรียวมะกลับไปว่า แล้วนายล่ะ ตอนนี้เป็นพวกเดียวกันกับเราใช่หรือเปล่าล่ะ เรียวมะเลยตอบโทคุงาวะกลับไปว่า ถ้าพวกคุณเจอกับทีมอเมริกาของผมในตอนนี้ล่ะก็ ทีมญี่ปุ่นคงเละเทะยิ่งกว่านี้แน่ เมื่อโทคุงาวะได้ยินในสิ่งที่เจ้าเรียวมะได้พูดออกมา เลยตอบกลับไปว่า อย่างนั้นเองเหรอ งั้นนายก็อย่ามาเกะกะฉันก็แล้วกันล่ะ เอดิเซนเรียวมะ ทางวอล์กเห็นแบบนั้นถึงกับคิดอยู่ในใจว่า รู้สึกว่าแววตาของหมอนั่นเปลี่ยนไปสินะ การแข่งที่แท้จริงมันต่อจากนี้ต่างหากล่ะ คงเป็นอย่างนั้นแน่ ส่วนยูกิมุระก็รู้สึกได้ถึงเจตนาของเรียวมะ เลยคิดอยู่ในใจไปว่า เจ้าหนูนั่นจงใจพูดแบบนั้น เพื่อดึงสติของคุณโทคุงาวะกลับเข้าสู่เกมอีกครั้งสินะ ช่างเป็นคำพูดที่แทงใจดำซะจริงๆเลยนะ จากนั้นกรรมการเลยได้ขานคะแนนไปว่าเกมเยอรมัน สี่สิบต่อสิบห้า match point แล้วทางวอล์กก็ได้ออกมาตั้งท่ากำลังเตรียมตัวที่จะเสิร์ฟ โทคุงาวะเลยบอกกับยูกิมุระไปว่า เอาล่ะ จากนี้เป็นต้นไปการตัดสินแพ้ชนะจะเริ่มต้นจากตรงนี้แหละ ยูกิมุระเลยตอบกลับไปว่า ใช่แล้วครับ จากนี้ต่อไปพวกเราต้องทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อพลิกผลการแข่งขันให้ได้เลยครับ ทางผู้บรรยายในสนามก็เลยได้ประกาศออกมาว่า เหลืออีกแค่แต้มเดียวนะครับ ก็จะตัดสินผลการแข่งขันในครั้งนี้แล้ว ชัยชนะจะตกเป็นของฝ่ายทีมเยอรมัน หรือจะเป็นฝ่ายของทีมญี่ปุ่นที่ตอนนี้หลังพิงฝาแล้วนะครับ แล้วการแข่งขันจะจบแบบไหน ติดตามได้ในตอนหน้านะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ spoil ปริ้นออฟเทนนิส ภาค World Cup ตอนที่ ยี่สิบเจ็ด หรือจะตรงกับมังงะในตอนที่ หนึ่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ก็เป็นตอนที่ว่าจะถึงจุดจบของการแข่งที่ยาวนานในครั้งนี้แล้ว แล้วถ้าใครต้องการให้ลงข้อมูลเกี่ยวกับอะไร สามารถคอมเมนต์มาทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองอ่านคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วที่ได้ทำเกี่ยวกับสปอยมังงะตอนที่ ยี่สิบหก กันเลยนะครับ อ่ะมาที่คอมเมนต์แรกนะครับบอกว่าพระเอกจะมีบทอีกเมื่อไหร่ครับ ใครก็ได้สปอยหน่อยว่าตอนหน้าพระเอกมีบทไหมอ๋อก็นี่แหละครับเอดิเซนเรียวมะเพิ่งโผล่มาตอนนี้นะครับ ก็ถ้าแอดทำคลิปก็คลิปหนึ่งคือจะประมาณสักสองตอน คือในนางมังงะคือแอดจะมารวมสักสองตอนเลย ก็เอดิเซนเรียวมะที่เป็นตัวเอกของเรื่องนี้หายไปสักสิบตอนเลยทีเดียว ก็ถือว่ายาวนานมากเลยนะครับผม อ่ะต่อมาเป็นคอมเมนต์ที่สองบอกว่าร่างสังหรณ์นี่คล้ายกับฮาคิสังเกตไหมครับอ๋อฮาคิสังเกตมันของวันพีซไม่ใช่หรอครับ ก็ถามว่าลางสังหรณ์มันเหมือนกันไหมก็น่าจะใช่นะครับ เพราะว่าถ้าดูดีๆแล้วก็คุณสมบัติก็เหมือนกับเป๊ะเลยอ่ะก็ถือว่าแอดความคิดส่วนตัวของแอดว่าน่าจะเหมือนกันนะครับอ่ะต่อมาเป็นคอมเมนต์ที่สามบอกว่าถ้าภาคนี้เอามาทำเป็นอนิเมะน่าจะสนุกดีนะครับอ๋อใช่เลยครับ เพราะว่าแอดคิดว่าภาคนี้น่าจะสนุกที่สุดแล้ว เพราะว่าอย่างที่บอกครับคือว่ารวมตัวละครทั้งหมดตั้งแต่ภาคแรกยันภาคสุดท้ายที่ฉายในอนิเมะแล้วก็มาต่อสู้กับ ตัวแทนต่างประเทศเงี้ยแอดคิดว่าภาคนี้สนุกมากเลยนะครับ ก็รอรุ้นกันไปนะครับว่าเขาจะทำต่อไหมก็ Game of Future ก็โผล่ออกมาแล้ว ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นว่าเฮ้ยมันอาจจะมีก็ได้ถูกไหมเพราะว่าคนเขียนแล้วก็คนทำอนิเมะก็ยังมีการโคกันอยู่อ่าก็แสดงว่าก็น่าจะทำต่อนะ ก็รอลุ้นกันไปนะครับอ่าต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์ที่สี่บอกว่าขอถามหน่อยค่ะภาคศึกคันโตกับแข่งทั่วประเทศจบต้องดูภาคไหนต่อ The Movie หรออ๋อถ้าดูภาคเกี่ยวกับแข่งทั่วประเทศจบให้ดูภาคนี้ต่อเลยครับคือภาค ยู สิบเจ็ด อ่าภาค ยู สิบเจ็ด เสร็จปุ๊บก็ไปดูภาค โอ วี เอ ปะทะ Genius นะครับแล้วก็นี่เลยภาค World Cup นั่นเองอ่าก็มาเรียงเรียงกันแล้วก็ดูตามนี้ได้เลยนะครับผม อ่าต่อมาเป็นคอมเมนต์สุดท้ายแล้วกันเนาะบอกว่าโรงเรียนเซชุนพอปีสามจบหมดเหลือแค่ไคโดโมโมะแล้วก็เรียวมะจะมีใครมาเสริมไหมครับโอ้โหอันนี้เป็นอนาคตจริงๆครับก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงเนาะแต่เอาแบบความคิดส่วนตัวละกันอ่ะแอดคิดว่าเรียวมะไม่น่าจะกลับโรงเรียนเซชุนแล้วนะครับเพราะว่าถ้าดูจากตามเนื้อเรื่องแล้วเรียวมะถูกเชิญให้ไปแข่งรายการ All American Open นั่นเองที่อเมริกาก็แปลว่าถ้าเสร็จศึกภาค World Cup แล้วก็เรียวมะก็ต้องไปแข่งที่อเมริกาต่อนั่นเองนะครับนี่เป็นความคิดส่วนตัวนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปเนาะโอเคครับผมส่วนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ